สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้Oakerก็จะมาอัปเดตนะครับในเรื่องของคอมเมนต์อาเซียนครับเพื่อนๆหลังจากทีมชาติไทยของเราครับ สามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สี่ต่อสอง นะ โอ้โห แบบสุดมันไปเลยครับ เราโดนนำก่อน สองศูนย์ นะเพื่อนๆนะ แต่สุดท้ายครับ รัว สี่ ประตูครับทำให้ตอนนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับ ก็นำเป็นจ่าฝูงครับ จากการชนะรวด สาม นัดครับเพื่อนๆ โอ้โห ดุเดือดมากๆเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมคอมเมนต์อาเซียนเลยครับว่าคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับ อันนี้มาจากเวียดนามนะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะ พวกเขาเล่นได้ดีจริงๆ ฉันคิดว่าโอกาสที่ทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์อีกครั้งเนี่ยเป็นไปได้สูงมากๆ ในคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากเวียดนามครับ เขาบอกว่างานนี้ทีมชาติไทยจะได้แชมป์อีกครั้งอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากมาเลเซียนะครับเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยหัวเราะเยาะไทยตอนโดนนำ สองศูนย์ แต่ตอนนี้เป็นไงล่ะ ทีมชาติไทยพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาเนี่ยคือของจริง คอมเมนต์ต่อไปครับจากอินโดนีเซียครับเขาบอกยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางด้านของเวียดนามนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆ ทีมชาติไทยพิสูจน์ได้เห็นถึงความไม่ย่อท้อพวกเขาทำได้ดีจริงๆ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นยังไงล่ะทีมชาติไทยคือของจริง อันนี้มาจากทางด้านของมาเลเซียนะครับและคอมเมนต์ต่อไปมาจากเวียดนามครับเขาบอกยินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากทางด้านของเวียดนามครับเขาบอกว่าดูจากสถานการณ์แล้วประเทศไทยเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งมากๆ พวกเขาเนี่ยเล่นได้ดีจริงๆ ฉันคิดว่าไทยเนี่ยอาจจะได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งมันเป็นเรื่องไม่เกินจริงเลย และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะเข้ารอบกับมาเลเซียอย่างแน่นอน อันนี้มาจากมาเลนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากทางด้านของสิงคโปร์เลยนะครับเขาบอกว่าเขายอมรับนะว่าประเทศไทยแข็งแกร่งจริงๆ พวกเรายอมรับพวกคุณแข็งแกร่งมากๆ คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางด้านของกัมพูชานะครับเขาบอกประมาณว่ายินดีด้วยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางฝั่งของมาเลเซียนะครับเขาบอกว่าเกมเกมนี้เป็นเกมที่ดูเหมือนจะเป็นเกมธรรมดาแต่ทีมชาติไทยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเมื่อเสียงนกหวีดยังไม่จบเนี่ยพวกเขาไม่ยอมแพ้ และคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางด้านของกัมพูชาครับเขาบอกว่ายินดีด้วยนะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางด้านสิงคโปร์ครับเขาบอกว่าพวกคุณเหมาะสมที่จะเป็นผู้ชนะพวกคุณเนี่ยเล่นได้ดีจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปมาจากเวียดนามครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยฉันคิดว่าเดี๋ยวพวกเขาก็คว้าแชมป์อีกอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปมาจากมาเลเซียครับเขาบอกว่าสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยเนี่ยเป็นสไตล์การเล่นที่ดีมากๆพวกเขามีจิตวิญญาณในการเล่นนี่แหละคือทีมที่จะเป็นแชมเปี้ยนและคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางด้านของเวียดนามครับเขาบอกว่ามีโอกาสที่ทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์อีกครั้งพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปมาจากกัมพูชานะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากมาเลเซียครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆทีมชาติไทยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ย่อท้อพวกเขาอยากเข้ารอบต่อไปพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางด้านของเวียดนามครับเขาบอกว่าและแน่นอนทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์อีกครั้งพวกเขาแข็งแกร่งมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากเวียดนามนะครับ เขาบอกว่าเจอกันในรอบชิงนะประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากมาเลเซียครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ยากมากๆเกมนี้ทีมชาติไทยถ้าจะกลับมาชนะเนี่ยแต่พวกเขาก็ทำได้ดีมากๆเลยนะ คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเกมเกมนี้ทีมชาติไทยน่าจะแพ้แล้วนะแต่พวกเขาก็กลับมาได้มันพิสูจน์ได้เห็นว่าพวกเขามีคุณสมบัติในการเป็น winner อันนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากสิงคโปร์ครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเกมเกมนี้พวกเราก็ทำได้ดีนะแต่ทีมชาติไทยเนี่ยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยคือของจริงคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางด้านของเวียดนามนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าทีมชาติไทยจะเข้าไปชิงกับเวียดนามอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากทางด้านของกัมพูชานะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆทีมชาติไทยพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางด้านของสิงคโปร์นะครับเขาบอกว่าเกมเกมนี้มันเป็นเกมที่ดีมากๆเลยนะนักกีฬาไทยเล่นอย่างเต็มที่นักกีฬาสิงคโปร์ก็เล่นอย่างเต็มที่มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางด้านของกัมพูชาครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยแพ้ยากจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากมาเลเซียนะครับเขาบอกประมาณว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีจริงๆพวกเขาไม่กลัวใครในการเล่นพวกเขายังเดินหน้าเพื่อชัยชนะ คอมเมนต์ต่อไปมาจากเวียดนามครับเขาบอกว่าใครที่พลาดเกมนี้มันเป็นอะไรที่พลาดมากๆทีมชาติไทยกลับมาได้อย่างแข็งแกร่ง และคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากเวียดนามครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งมากๆฉันคิดว่าทีมที่แข็งแกร่งขนาดนี้ สมควรจะได้รับการเป็นแชมป์ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆอาเซียนที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับทีมชาติไทยของเราก็สามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ สี่ต่อสอง นะครับเพื่อนๆขออภัยด้วยครับแอดเนี่ยเพื่อนๆรีบมาอัดคลิปให้เพื่อนๆเลยนะครับดูเกมก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะวิ่งมาอัดเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าทีมชาติไทยของเราทำผลงานได้ดีครับในการที่สามารถเอาชนะสิงคโปร์ไปได้นะครับทำให้โอกาสตอนนี้ทีมชาติไทยก็เรียกว่าเข้ารอบแล้วแหละเพื่อนๆนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ในเกมที่เจอกัมพูชานะครับและแน่นอนทีมชาติไทยของเราก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับตรงนี้ครับโอ๊คมองว่ามันพิสูจน์ได้เห็นครับว่าเราเนี่ยไม่ยอมแพ้ พอเราไม่ยอมแพ้เนี่ย มันหมายความว่าทีมชาติไทยของเราครับมีความเป็น the winner นะพวกเราวิ่งเต็มที่พวกเราไม่ยอมครับที่จะให้ใครเนี่ยมาชนะเราได้ง่ายๆนะครับวันนี้เราก็ทำผลงานได้ดีนะก็อย่างที่แฟนๆเวียดนามเขาบอกนะครับจริงๆตอนนี้เวียดนามโอกาสจบที่หนึ่งเนี่ยก็มีสูงมากๆนะครับเขาเลยมองว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะไปเจอกับเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศเอาพูดกันตามตรงมันก็ไม่ได้เกินจริงสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าไทยกับเวียดนามถ้าเจอกันในรอบชิงจริงๆ ใครจะสามารถเอาชนะไปได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับเพื่อนๆกับคอมเมนต์ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะในเรื่องของคอมเมนต์หลังเกมแบบต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับในเกมถัดไปนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ